ทุกคำถามโยมเนี่ยอาตมาไม่คิดเอง อาตมาจะต้องไปคิดว่าผู้เจ้าเคยพูดไว้อะไรไว้ ดังนั้นการพิการเนี่ยไม่ได้มาจากเหตุปัจจัยนี้คนพิการมาจากพวกที่ เบียดเบียนสัตว์ นะ พวกที่ นักการพนัน แล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วไปเกิดในนรก แล้วเกิดขึ้นมาจังหวะดีเกิดขึ้นมาได้เป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้มีผิวพรรณทรามเป็นคนพิการเกิดในตระกูลต่ำ ผู้เจ้าจะบอกวิบากหมด เรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง การเล่นการพนันมันยังไม่ได้พาไปนรกหรอก แต่พอเล่นการพนันแล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตตัวนี้เป็นตัวทำให้ไปเกิดในนรกกำเนิดชาติและเปรตวิสัย นะ
ก็
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย
พอดี
ก็คือให้เรา เราสร้างตรงนี้ให้มากนะ ประเด็นของโยมมีมี
ทำทานด้วยด้วยให้บริจาคอวัยวะนี่
บริจาคอวัยวะเนี่ยมันมันมัน มันมีความเสี่ยงจะไม่เคยเจอที่พระเจ้าสอนตรงนี้ นะ เพราะว่าถ้าคนบริจาคอวัยวะเพื่อ ค้าขาย ถ้าต่างคนต่างทำตรงนี้มากนะโลกวุ่นวายเลยเดี๋ยวจะเกิดการฆ่ากันอุตลุดไปหมด ดังนั้นอะไรที่พระเจ้าไม่พูดไว้เนี่ยมันต้องมีมุมเสีย นั้นเราก็จะไม่พูดเหมือนกัน เวลา ไม่สนับสนุนก็ดูไม่ดี แต่ถ้าสนับสนุนเต็มที่โลกวุ่นวาย